สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราชุดลุยศึก AFF ก็จะรายงานตัวเพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ เพื่อเตรียมตัวแข่งขันในวันที่ 8 ธันวาคม พบกับทีมชาติติมอร์เลสเต ในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงความจริงของทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราดีกว่าครับ เกี่ยวกับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงที่เราแข่งเอเชียนคัพมาถึงคัดเลือกฟุตบอลโลกเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับสำหรับทีมชาติไทย จะเห็นได้ว่านะครับในการแข่งขัน หลายแมตช์นะครับในช่วงทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียกับระดับโลก ทีมชาติไทยชุดของอิชิเนี่ยตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งในเดือนมกราคม ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เป็นเรื่องที่ผมจะพูดตรงที่สุดให้ท่านฟัง เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก นะครับ แมตช์แรกนะครับเรา ชนะนะครับ อันนี้เป็นเกมอย่างเป็นทางการนะ ผมไม่นับแมตช์ที่เราไปแพ้ญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นเป็นอุ่นเครื่องจริง อุ่นมากครับ อุ่นแบบไม่มีคะแนนได้แค่ฟีฟ่าไม่มีอะไรครับ ที่เราไปแพ้ 5-0 อันนั้นเป็นสิ่งที่เราไปแข่งแบบเราไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรกันเลย เรามาพูดถึงทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันดีกว่า นะครับ ผมจะไม่ผสมปนเปกันนะ เรื่องแบบนี้นะครับ แมตช์แรกทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานไปได้ครับ แมตช์ที่ 2 เราเสมอโอมาน แมตช์ที่ 3 เราเสมอซาอุดิอาระเบียนะครับ แมตช์ที่4นะครับเราไป แพ้ต่ออุซเบกิสถาน แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็สามารถไปเสมอนะครับทีม ชาติเกาหลีได้ แล้วก็เรามาแพ้เกาหลี แล้วเราไปเสมอจีน แล้วเรามาชนะสิงคโปร์ครับ ตัวนี้เป็นแมตช์ในระดับโลกและระดับเอเชีย จากนั้นเราก็มาชนะเวียดนามใน LP Bank Cup แล้วเราก็ได้แชมป์คิงคัพ แล้วเราก็มาเสมอเลบานอนกับเสมอลาวครับ นี่คือสิ่งที่ผ่านมา แต่ทีนี้มันจะเป็น 2 ช่วงนะ ช่วงแรกที่มีการเตรียมทีมอย่างเข้มข้น คือคำว่าเตรียมทีมอย่างเข้มข้นนะแมตช์ที่เราเอาชนะคีร์กิสถานในเอเชียคัพมาได้ เราก็ไม่ได้เตรียมทีมมากมายครับ ซ้อมกันไม่กี่วันครับก่อนจะไปแข่งขัน และในช่วงที่เริ่มต้นนะ เราเองก็ไม่ได้นักเตะอย่างพี่เจนะครับ ไม่ได้นักเตะอย่างพี่มุ้ยไปด้วย นะครับ เราจะได้มีโกอุ้มนะครับที่ประจำทีมไปด้วยกับสุภโชคสารชาติ แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีนะครับ ทางด้าน โจนาธานเข็มดีก็ยังไม่เข้ามานะครับในช่วงแรก จนเราสามารถ ผ่านเข้ามาได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วเรามาถึงในช่วงที่แข่งคัดบอลโลกในช่วงหลังๆนะ เราเรียกตัวพี่เจมาด้วยนะครับ เรียกตัวพี่เจนะครับเข้ามาติด ค่อยเสริมทัพเข้ามาทีหลัง เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย การแข่งขันในระดับเอเชียกับระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยซึ่งมันเป็นทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของเราเนี่ย ระบบการเล่นของอิชิจะพลาดยากครับ คือแพ้ยาก ในเอเชียนี้มีเพียง2ทีมครับที่เจอกับเราและสามารถชนะเราได้ นะครับก็คืออุซเบกิสถานครับ ระดับอุซเบกิสถานนะครับเฉือนชนะเราได้แค่ลูกเดียวครับ จากการยิงในครึ่งหลังแล้วเราก็ยิงอุซเบย์ได้ด้วย แสดงว่าระดับฟุตบอลเราช่วงนั้นน่ะ สามารถนะครับสู้กับอุซเบย์ได้ดี ถึงแม้ในรูปเกมเราจะเป็นรอง แต่นะครับเราก็ไม่ได้แพ้อุซเบย์ขาดเลย แพ้เพียงลูกเดียวครับ เราจะมาแพ้ขาดกับทีมในระดับท็อป3ของเอเชียอย่างเกาหลีเท่านั้น มีเพียง2ทีมครับที่สามารถเอาชนะเราได้ก็คือ อุซเบกิสถานกับเกาหลี ตรงนี้คือมาตรฐานที่แท้จริงของเราซึ่งเราตั้งใจเล่นที่สุด ในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียระดับโลก ในขณะที่เวียดนาม นะครับกับอินโดนีเซียเนี่ย ตกรอบครับในเอเชียนคัพ และหลายคนคงบอกว่า อ้าวแล้วตอนนี้อินโดทำไมเข้ารอบเราทำไมตกรอบบอลโลก อินโดนีเซียอยู่สายที่มีนะครับทีมที่อยู่ในย่านอาเซียนเรา2ทีมครับ เขาเอา2ทีมเข้ารอบดังนั้นการเข้ารอบของอินโดเนี่ย มันจึงง่ายกว่าเราเยอะครับ การเข้ารอบของเขาแล้วเขาไปตั้งหลักได้นะในช่วงที่เขาโอนตัวตะบี้ตะบันโอนเข้ามาอีกอะ จนทีมเขามีเต็มไปด้วยนักเตะโอนตัวในการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้ แล้วจีนเองก็เปรียบเราเหมือนกันนะในการแข่งขันเนี่ยเราจีนเนี่ยพบกับ เกาหลีเนี่ย ครึ่งปีครั้งหนึ่งในขณะที่เราพบกับเกาหลีเนี่ย7วันครั้งหนึ่งครับ6วันครั้งหนึ่ง และก่อนหน้านั้นนะจีนยังต่อแต้มเรายังต่อแต้มให้จีนอีกด้วยการแพ้จีนนะครับในช่วงมาโน่โพกิ้งคุมทีม นี่แหละครับคือสภาพความเป็นจริง ทีนี้นะครับในเมื่อมันมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมจึงประเมินว่านะ ตอนนี้โค้ชเรายังอยู่ครับอิชิยังอยู่แกนหลักของเราวีระเทพป้อมพันธ์ทุกคนยังอยู่ครบทีมในชุดที่จะไปลุยเอเชียนคัพกับฟุตบอลโลกนะครับ ยังอยู่ครบครับ ถ้าเราเรียกมาเต็มๆถ้าประสิทธิภาพเรานะครับเรียกมาเต็มๆตัวผู้เล่นให้เท่ากับที่เราแข่งคัดเลือกฟุตบอลโลกกับเอเชียนคัพซึ่งมันก็ไม่ถึงกับ full team มากอะ ทีมในเอเชียที่เอาชนะเราได้ที่เราเจอมามีเพียงอุซเบกกับเกาหลีที่มีซนเฮืองมินและอีคังอินเท่านั้นครับ ถึงจะสามารถเอาชนะเราได้ จีนทั้งทีมก็เอาชนะเราไม่ได้ครับในขณะที่เขาเป็นเจ้าบ้านนะ เขาทำดีแค่เสมอ นะครับ ซาอุดีอาระเบียก็เอาชนะเราไม่ได้ในสนามกลาง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความเป็นจริงของทีมชาติไทย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่อิชิตั้งใจในการมารวมทีมครั้งนี้เพื่อจะ พูดง่ายๆว่ามันล้มกระดานไปแล้วตอนนั้นนะมันต้องรออีก 2-3 ปีเพื่อจะเอาใหม่นะ มาดามแป้งหัวใจแตกสลายทุกคนมีความรู้สึกแย่ ว่าทำไมเราไม่ได้เข้ารอบ มันไม่รู้เป็นชะตากรรมอะไรผมไม่รู้ครับไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นกันใหม่ อีก 2-3 ปีเราว่ากันใหม่นะครับ สุภโชคสารชาติถึงขั้นนั่งร้องไห้ เช็ดน้ำตาให้แห้งอีก3 ปีเราเอากันใหม่แล้วใครล่ะครับ3 ปีจะแข่งได้ นี่คือสาเหตุที่ดึงยังบัตรขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะมาประเมินกับอินโดนะประเมินกับทีมต่างๆการแพ้การชนะมันอาจจะเป็นไปได้ครับในการแข่งขันแต่ผมบอกไว้เลยครับว่า จากการที่ดูฟอร์มทีมชาติไทยที่ผ่านมาฟอร์มที่แท้จริงของช้างศึกปี 2024 นะครับ ถ้าคุณไม่แกร่งเท่าอุซเบกิสถานหรือไม่แกร่งเท่ากับเกาหลีที่มีซนฮึงมินเนี่ย คุณจะไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยเราได้เลย มีหลายคนบอกว่าอยากจะให้ไทยไปเจออินโด ผมบอกไว้เลยครับว่าอินโดเนี่ย นะครับเขาเล่นได้ประมาณเรานี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบุกมาเขาอาจจะยิงประตูเราได้หรือไม่ผมก็ไม่รู้ ตัวนี้ยังไม่พิสูจน์ แต่ท่านลองประเมินดูว่าอินโดนีเซียทีมนี้เนี่ย แกร่งเท่าอุซเบกิสถานหรือยัง อินโดนีเซียทีมนี้เนี่ย นะครับ เล่นได้สูสีกับเกาหลีชุดมีซนฮึงมินหรือยัง ถ้าได้ประมาณนั้นชนะทีมเราได้ครับ แต่ถ้าระดับฟุตบอลยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ โอกาสที่ชนะทีมของเราก็ยากเหมือนกัน นะครับ และอินโดนีเซียเนี่ยเขามีฟอร์ม คงเส้นคงวาขนาดไหน นะครับช่วงที่เราเสมอลาวกับเสมอเลบานอนเนี่ยมันคือช่วงที่เราถอดแกนหลักเราออกหมดเลยในการแข่งขัน แต่ถ้าเรามาประกอบตัวกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทย ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับแฟนบอลไทยที่เคารพทุกท่าน ถ้าท่านยังจำได้นะณวันนี้อัปเดตเลย ในยุคอิชิคุมทีม1ปีที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยเราแพ้เพียง2ทีมครับคืออุซเบกิสถาน ทีมดาวรุ่งของเอเชียนะอุซเบย์เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับตอนนี้ เราแพ้แบบเฉียดด้วย ไม่ได้แพ้ขาดด้วย นะครับ ถ้าวันนั้นนะเจ้าตัวเล็กเบอร์22ไม่ยิงครึ่งหลังเข้าอะนะ สุภโชคเรายิงตีเสมอได้อะ ถ้าได้ยิงลูกโทษก็ไม่รู้ใครจะร่วงเลยครับวันนั้นนะเจออุซเบย์ นะครับ เราประกบตัวห่างนิดเดียวเขาตวัดยิงเลยลูกนั้นน่ะ พลาดแพ้นิดเดียว ซึ่งเราจะไปล้างตาแก้ตัวใหม่ในครั้งหน้าครับ และในรอบปีนี้นะครับเรายังไม่เคยแพ้ทีมในย่านอาเซียนของเราเลยแม้แต่แมตช์เดียว ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่านะทีมชาติไทยเรารออีก 2-3 ปีจะสมบูรณ์ขึ้นอีกอย่างมาก สมบูรณ์กว่าเดิม แต่นะครับทีมอย่างอุซเบย์หรือทีมหลายๆทีมเขาก็พัฒนาแข่งกับเราเหมือนกัน ตรงจุดนี้ประมาทไม่ได้ครับขึ้นไปสู่จุดนั้นแล้วไม่มีอะไรง่าย นะครับเราจะต้องตามหลังอุซเบย์นะครับตามหลังทีมชั้นนำของเอเชียให้เร็วที่สุด ตรงนี้ต่างหากครับคือเป้าหมายของทีมชาติไทย ตอนนี้ถ้าท่านจะประเมินทีมชาติไทยให้ท่านจำไว้ให้ดีเลยครับ ในรอบปี 2024 เราแพ้เพียง2ทีมคืออุซเบกิสถานแพ้แบบสูสี และเราแพ้ให้กับเกาหลีใต้ชุดซนฮึงมินกับอีคังอินเท่านั้นครับ เท่าที่เราแข่งมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเราพูดตรงนี้ถ้าเราไม่ปิดบังข้อมูลนะครับถ้าเราไม่พูดเอียงไม่คิดเอียงเนี่ย เราจะรู้เลยว่าทีมชาติไทยเราชุดนี้น่าภูมิใจอย่างยิ่ง และตอนนี้ทีมชาติไทยของเรากำลังใช้แกนหลักตัวเดิมนะครับ ผสมนะครับกับทีมนักเตะชุดใหม่ที่ อีก 2-3 ปีข้างหน้าในปี 2027 เนี่ย เราจะต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุด และในช่วงนี้ไปหาอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็คือนักเตะชุดนี้แหละครับ ที่ตอนนี้อายุก็ยังไม่เยอะนะที่อิชิเรียกเข้ามาเนี่ย เบนเดวิดนะครับก็ถือว่ายังเล่นได้ ในช่วงนั้นนะครับ วีระเทพป้อมพันธ์เนี่ย ก็อาจจะมีอายุขึ้นมาหน่อยแต่ผมคิดว่ายังเล่นได้ แต่ผมคิดว่าควรจะมีตัวที่คล้ายๆวีระเทพเข้ามาอีกเพราะตัวนี้สำคัญมากตรงแดนกลาง จุดสำคัญของการต่อสู้กับเกมเอเชียเนี่ยคือแดนกลางกับแดนรับเนี่ยต้องดีครับ จังหวะบอลนะครับทรงบอลต้องดี มันถึงจะสามารถสู้กับทีมระดับสูงได้ ซึ่งเราทำได้มาแล้ว และตรงนี้นะครับ เราจะต้องเล่นนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ AFF ครั้งนี้เนี่ยรวมตัวกันวันพรุ่งนี้เนี่ยคือการรวมตัวระหว่างแกนหลักเก่า กับนักเตะที่เรียกตัวขึ้นมาใหม่ ในการดูเกมใน AFF เนี่ยเราดูให้สนุกเลยครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพให้ทราบนิดนึงว่า ระดับของบอลทีมชาติไทยตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราแพ้เราชนะใครมาบ้าง จุดนี้เป็นเรื่องจริงครับเป็นสถิติจริงของปีนี้ของทีมชาติไทย เป็นเรื่องจริงที่เราควร จะนึกไว้ในใจ เราตัดฟุตบอลในยุคก่อนหน้าอิชิออกมาออกให้หมดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้โครงสร้างฟุตบอลไทยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ในยุคของอิชิขึ้นมาดำรงตำแหน่งและมาดามแป้งขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย โครงสร้างของทีมชาติไทยมันเปลี่ยนไปหมดครับวิธีการเล่น passion นะครับแท็กติก มันเปลี่ยนไปทั้งหมดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนไปคนละยุคแล้วครับ จำคำนี้ไปเลย ท่านอย่าเอาเรื่องก่อนหน้านี้มาหลอกมาหลอน ว่าเราเคยแพ้เวียดนามหรือเปล่าหรือเราเคยเสมอเวียดนามหรือเราเคย ซูซีเกโดตอนนี้เขาโอนตัวมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ต้องไปคิดครับให้ท่านคิดอย่างเดียวว่าไอ้ทีมที่จะมาเอาชนะเราเนี่ย คุณสามารถเล่นได้เท่ากับอุซเบกิสถานหรือได้เท่ากับเกาหลีหรือเปล่าถ้าได้ประมาณนั้นโอเคคุณมีสิทธิ์ชนะเรา แต่ถ้ามาตรฐานคุณต่ำกว่านั้นน่ะคุณก็อย่าหวังว่าจะชนะเรา นี่คือมาตรฐานของทีมชาติไทย ในการเล่นเอาจริงเอาจังในทัวร์นาเมนต์ครับ แต่ในแมตช์ A แมตช์เนี่ยต้องยอมรับว่าในระยะหนึ่งอ่ะ โค้ชอิชิเนี่ยเขาทดลองในการที่จะเรียกนักเตะขึ้นมาเพื่อจะดูตัวเพื่อจะเสริมทัพในการเดินทางต่อไปใน3ปีข้างหน้า ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากอธิบายให้ฟังว่าณวันนี้ทีมชาติไทยเรายืนอยู่ตรงไหน สำหรับการแข่งขัน AFF ครั้งนี้นะครับ หลายหลายประเทศนะก็ใช้ตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะตัวผู้เล่น โอนตัวบ้างนะครับ โอนตัวบ้างแล้วก็ใช้นักเตะลูกครึ่ง อยู่เยอะพอสมควร ทุกทีมนะครับในย่านอาเซียนพยายามยกระดับทีมของตัวเองขึ้นมาตามแนวคิดต่างๆ แต่มีเพียงประเทศไทยประเทศเดียวครับตอนนี้เนี่ย ที่มีแนวทาง เด่นชัดที่สุด แจ่มชัดที่สุดคือแนวทาง Japan Way แนวทางของทีมชาติไทยตอนนี้นะ คำพูดของอิชิอิที่ให้สัมภาษณ์นะตอนวันประกาศรายชื่อนักเตะนะครับ อิชิอิได้บอกว่า เราจะพยายามแข่งขันใน AFF เนี่ย ให้ทีมชาติของเราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ให้ยาวนานที่สุด คำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่ผมคิดว่านะอิชิเนี่ย รู้นะครับว่าช่วงนี้เขากำลังรวมระหว่างแกนหลักกับนักเตะยังบัตรเลือดใหม่ เพื่อจะประกอบทีมในระยะเวลา1เดือน เพื่อจะเดินทางต่อไปถึงปี 2027 ในการแข่งขัน เอเชียคัพรอบสุดท้าย และคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้า นั่นคือเป้าหมายที่อิชิมองไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่พูดคำว่า เราจะคว้าแชมป์ AFF อิชิจะไม่พูด นะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจร่วมกัน ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าใจผิดนะครับ ว่าตอนนี้ทีมไทยกำลังตกต่ำ ถ้าไม่ได้แชมป์ AFF แล้วเราจะ โงหัวไม่ขึ้น เราจะเป็นทีมที่แย่เลย อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดทั้งหมดครับ ผมขอย้ำเลยนะ ปีนี้ทั้งปีมีเฉพาะอุซเบกิสถานกับเกาหลีที่เราชนะได้ แล้วท่านก็คงจะทราบนะว่าอุซเบกิสถานกับเกาหลีเนี่ยเป็นทีมระดับไหนของเอเชีย ทีมในระดับโอมานนะคีร์กิสถานระดับจีนเนี่ยชนะเราไม่ได้ครับ ในขณะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย อินโดนีเซียเพิ่งไปแพ้จีนมานะครับ ไปแพ้จีนคารังนะฮะ ของจีนเนี่ยเราไปเสมอคารังเหมือนกัน ของจีนนะครับ เราเสมอซาอุดีอาระเบียในขณะที่อินโดนีเซียชนะ ซาอุดีอาระเบียได้นั้นใช่ครับ ยอมรับ แต่นะครับ ทางกลับกันอินโดนีเซียแพ้จีนนะครับ เราเสมอจีนนะ ตรงนี้ก็ต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า ในทัศนคติของเราเนี่ยทีมชาติไทยเราแย่จริงหรือ และเราควรจะไปชื่นชมเรื่องอะไร และเราควรจะดูแลทีมของเราให้ดีหรือไม่ ดูแลในระดับไหน นะครับ แต่การที่อิชิเนี่ยตรงไปตรงมานะ ไม่เล่นละครตบตาท่านนะ คือไม่ตะบี้ตะบันดึงพี่เจดึงอะไรมาลงแข่งกับลาวกับเลบานอนถล่มเละให้ท่านมีความสุขนะ เวลาที่มีค่าของเขาเนี่ยในการแข่งกับเลบานอนกับลาวและ LP Bank Cup เขาพยายามเนี่ยสองทัวร์นาเมนต์นี้คือ มาดามแป้งคือมันไม่ได้อยู่ในผลงานที่จะชูถ้วย ที่แข่งกับเวียดนามกับแข่งกับลาวกับเลบานอนเนี่ย อิชิใช้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในการรีบดึงตัวนักเตะอายุน้อยขึ้นมาเพื่อจะดูตัว เขาทำแบบนี้เขาทำเพื่อชาติเราครับ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเอง ถ้าอิชิจะทำเพื่อตัวเขาเองนะ เขาคงทุ่มเททุกอย่างในการที่จะดึงตัวนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์หรือดีกว่านี้ มารวมทีมนะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่30 40ดึงมาหมดแล้วครับเพื่อจะเอาชนะเลบานอนกับเราทำแบบนั้นมันยากที่ไหนครับ แต่สิ่งที่อิชิกล้าทำในการที่จะใช้นักเตะตัวใหม่ ดึงแกนหลักออกทั้งหมดเลย ทั้งที่นักเตะแกนหลักบางคนก็มาได้นะ นักเตะอย่างนิโคลัสมิเกลสันอยากจะลงสนามอิชิก็ไม่ให้ลงครับ เพราะว่ามาตรฐานเนี่ย ถ้าร่างกายนะครับไม่พร้อมเนี่ยอิชิจะไม่ยอมเสี่ยงนักเตะให้บาดเจ็บเด็ดขาด นี่คือวินัยของญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งนะ ว่าอิชิไม่เห็นแก่ตัว ถ้าวันนั้นอิชิเห็นแก่ตัวนะ จะต้องดันหลังของนิโคลัสมิโกสันลงสนาม คุณต้องชนะเพื่อผมนะทีมนี้ ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ ท่านลองคิดดูดีสิครับว่าอิชิทำเพื่อชาติเราหรือทำเพื่อตัวเอง เรื่องแบบนี้นะผมคิดว่าถ้าท่านมีวิจารณญาณท่านจะเข้าใจได้ และสิ่งที่อิชิทำเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่าครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำในแมตช์เลบานอนกับเราเนี่ยมันทำให้เราสามารถคัดเลือกนักเตะ ที่สามารถเดินทางต่อไปกับเราได้ จะมาลงสนามใน AFF นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอก 2 ประการนะครับ กับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยแฟนบอลไทยทุกท่าน ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ในปีนี้นะครับศักดิ์ศรีของช้างศึกนะ ต้องเป็นทีมระดับอุซเบกิสถานชุดใหญ่ และทีมระดับเกาหลีใต้ชุดใหญ่ รวมสตาร์เขาเท่านั้นถึงจะสามารถเอาชนะเราได้ครับ นี่คือผลงานอันเกรียงไกรของเราในปี 2024 ท่านอย่าลืมจุดนี้เด็ดขาดนะครับ อย่าดูหมิ่นศักดิ์ศรีของช้างศึก ทีมชาติของเราเอง นี่คือศักดิ์ศรีของช้างศึกของปีนี้ที่เรานะครับร่วมกันเชียร์และทางสมาคมและโค้ชอิชิสร้างมาอย่างยากลำบากครับ เราต้องรักษาระดับนี้ของเรา ส่วนการแข่งขันนะครับใน A-Match กับลาวกับเลบานอนหรือการแข่งขันอะไรก็ตามแต่นะ ที่มีผลงานที่ท่านไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันมีเหตุผลของมันประกอบครับ และมันไม่มีผลอะไรมากมายกับทีมชาติของเรานอกจากการลงทุนนะครับ ในการยอมเสียอันดับหนึ่งอันดับ เสียคะแนน ranking ฟีฟ่าไปส่วนหนึ่ง ซึ่งมันน้อยมากถ้าเทียบกับที่เราสร้างได้ในปีนี้นะครับ มันต่างกันเยอะ เพื่อที่จะได้มาซึ่งนักเตะที่จะเดินทางไปยังทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ซึ่งเราจะต้องล้างตาในปี 2027 มันจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมนี้แล้วครับ รอบคัดเลือก ปีหน้าเราได้เก็บ ranking ฟีฟ่าเป็นกอบเป็นกำแน่นอน แต่ถ้า AFF 1 เดือนเนี่ย เราสามารถประกอบตัวนักเตะแกนหลักของเรานะ อย่างวีระเทพอย่างนักเตะใหม่อย่างวิลเลียมนะครับ นักเตะเก่าอย่างนิโคลัสมิเกลสันแพทริกกุตาฟสันนะครับ ที่เข้ามาใหม่ จนทานเข็มดีได้มีโอกาสลองทีมเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ถ้านักเตะกลุ่มนี้สามารถเล่นเข้ากันได้ดีใน1เดือนกับ AFF เนี่ย เราจะเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าอย่างเป็นกอบเป็นกำในฟุตบอลเอเชียคัพรอบคัดเลือกมาอย่างแน่นอนครับ และหลังจากนั้นไปเราเห็นทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในทัวร์นาเมนต์สำคัญแน่นอนครับ เราจะเห็นซูเปอร์สตาร์ของเรา นี่คือระดับที่แท้จริงของเราครับ ระดับฟุตบอลที่แท้จริงของเรา เราอย่าไปสับสนนะ ไม่ต้องไปเทียบกับใครดูตัวเองครับ เจออินโดผมบอกตรงผมไม่กลัว ถ้าอินโดชุดนี้เก่งเท่ากับอุซเบกิสถานเก่งเท่าเกาหลีผมจะกลัว แต่ถ้ายังไม่ได้ระดับนั้นน่ะผมไม่กลัวครับ นี่คืออุดมคติของผมนะช่องภคินชาแนล ผมคิดแบบมีเหตุมีผล ผมไม่หลับตานึกแบบผมเดาเอา เพราะสิ่งที่แข่งที่ผ่านมามันบ่งชี้นะว่าระดับฟุตบอลเราอยู่ตรงไหนนะครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์